สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนวันนี้กลับมาพบกับคุณครูปุ้ยและคุณครูไก่อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆทำชุดกิจกรรมพัฒนาประสบการณ์สำคัญเตรียมความพร้อมนะคะ เล่มนี้เลยค่ะ แต่เราจะทำอะไรกันบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ค่ะ เมื่อได้หนังสือมาแล้วก็ให้เด็กๆเปิดไปที่หน้า ยี่สิบสี่ เลยนะคะ ลากเส้นโยงภาพที่มีลักษณะเดียวกันให้สัมพันธ์กันนะคะ ดูนะคะ มีภาพม้ากระโดดขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเด็กผู้หญิงเขย่งเท้าหยิบของบนชั้นนะคะ แล้วก็มีเด็กกำลังว่ายน้ำนะคะ กำลังกระโดดลงน้ำว่ายน้ำนะคะ แล้วก็มีเจ้าแมวนะคะ กำลังวิ่งไล่จับเจ้าหนูนะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็มีเจ้าหมากำลังเขย่งหยิบของบนโต๊ะเหมือนกันนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้อีกอันหนึ่งก็คือมีเจ้ากบกำลังจะกระโดดลงน้ำนะคะ แล้วก็มีเจ้าหมีกำลังวิ่งหนีผึ้งเลย โดนเจ้าผึ้งไล่มานะคะ แล้วก็มีเด็กผู้ชายกำลังกระโดดข้ามนะคะ ข้ามบาร์นะคะ เราก็จับคู่ภาพนะคะ โยงเส้นภาพที่มีความสัมพันธ์กันนะคะ อ่า เจ้าม้ากำลังกระโดดข้ามบาร์เลย ก็มาดูนะคะ เด็กผู้ชายกำลังกระโดดข้ามบาร์เหมือนกัน เราก็โยงเลยค่ะ ต่อไปก็เป็นเด็กผู้หญิง เด็กผู้หญิงคนนี้กำลังทำอะไรเอ่ย กำลังเขย่งปลายเท้าหยิบของบนโต๊ะใช่ไหมคะ อ่า ลากไปเลยค่ะ สัมพันธ์กับเจ้าหมาตัวนี้ กำลังเขย่งเท้าหยิบของบนโต๊ะเหมือนกัน ต่อไปก็คือเด็กกำลังกระโดดลงน้ำก็เหมือนกับเจ้ากบที่กำลังกระโดดลงน้ำนะคะ แล้วก็เจ้าแมวเหมียวกำลังวิ่งไล่เจ้าหนูก็เหมือนกับที่เจ้าผึ้งนะคะ วิ่งไล่เจ้าหมีนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วก็เขียนชื่อนามสกุลแล้วก็ชั้นให้เรียบร้อยค่ะค่ะ ต่อไปก็หน้าที่ ยี่สิบห้า นะคะ ให้เด็กๆตัดภาพไม้บรรทัดจากด้านล่างนี้นะคะ นี่ตัดภาพไม้บรรทัดออกมาเลยนะคะ ตัดจากด้านล่างให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยตัดก็ได้นะคะ และนำมาวัดดินสอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทั้งห้าแท่งเลยนะคะ แล้วก็เขียนว่ามันมีความยาวเท่าไหร่นะคะ ตัดไม้บรรทัดตรงนี้ออกมาแล้วก็มาวัดนะคะ แล้วเขียนตัวเลขใส่ลงไปตรงนี้นะคะ แล้วก็เสร็จแล้วก็เขียนชื่อนามสกุลแล้วก็ชั้นให้เรียบร้อยค่ะ ต่อไปก็เป็นหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ให้เด็กๆระบายสีภาพและตัดภาพเรียงลำดับภาพในแผ่นกระดาษให้ถูกต้องนะคะ ก็จะมีภาพเทียนนะคะ เทียนยังไม่ได้จุด จุดแล้ว แล้วก็เทียนที่ใกล้จะหมดแล้ว ก็ให้ตัดออกมาค่ะ ระบายสีก่อนนะคะ ตัดออกมา แล้วก็เอา เอ่อ ภาพตรงนี้ค่ะ ไปติดตรงที่หน้าที่ ยี่สิบหก มันจะมีกระดาษว่างอยู่นะคะ ด้านหลังก็ให้เอาไปแตะไปแปะอีกหน้าหนึ่งให้เรียบร้อยเลยค่ะ ทั้งสาม ทำให้ครบทั้งสามภาพนะคะ ภาพที่สองก็จะเป็นรถบรรทุกนะคะ ขนดิน อ่า อันแรกก็จะต้องเป็นแบบไหนคะ ดินเต็มรถนะคะ แล้วก็เทลงมา แล้วก็เทจนหมดนะคะ ต่อไปก็เด็กผู้ชาย เด็กผู้ชายตัวเปื้อนนะคะ แล้วก็ไปอาบน้ำ แล้วก็แต่งตัวใหม่ ก็ให้เด็กๆตัดให้ครบทุกอันเลยนะคะ เสร็จแล้วก็เขียนชื่อ แล้วก็นามสกุล แล้วก็ชั้นให้เรียบร้อย ที่สำคัญเขาบอกว่าระบายสีด้วยนะคะ อย่าลืมระบายสีให้เรียบร้อยค่ะ ทำเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ สำหรับหน้านี้ค่ะต่อไปก็เป็นหน้าที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ให้เด็กๆตัดภาพปลาด้านล่างมาปะติดให้ถูกต้องค่ะ ก็ดูนะคะว่าปลา หนึ่ง สอง สาม สี่ จะมีอยู่สี่ตัวด้วยกันนะคะ ให้เด็กๆตัดข้างล่างนี้มานะคะ ตัดตัวปลามา แล้วก็เอามาแปะหันทางไหนนะคะ ปลาตัวไหนหันทางไหนให้นักเรียนแปะให้ถูกตรง ให้ตรงกับเงาของปลาที่อยู่ในโหลแก้วนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เขียนชื่อแล้วก็นามสกุลแล้วก็ชั้นให้เรียบร้อยค่ะ ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการทำชุดกิจกรรมพัฒนาประสบการณ์สำคัญเตรียมความพร้อมนะคะ ก็ให้เด็กๆค่อยๆทำนะคะ ส่วนที่จะต้องใช้กรรไกรตัดนะคะ ถ้าเด็กๆยังไม่สามารถตัดได้นะคะ ก็ให้ผู้ปกครองช่วยตัดได้นะคะ แล้วก็ถ้าเด็กๆตัดเองได้แล้วก็ขอให้ใช้ความระมัดระวังในการใช้กรรไกรด้วยนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกับคุณครูปุ้ยและคุณครูไก่ได้ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ